LonyX หกหกหก ตอน Super Power EP เก้า ตอนจบภาคหนึ่ง
นี่ไอ้หนู
ลุงคะ อย่าทำหนูเลย ทำไมต้องจับเด็กมาทรมานด้วยเนี่ย
จะยอมดีๆหรืออยากเจ็บตัว เลือกเอานะ ฉันจะสั่งงานแกให้ไปทำให้เร็วที่สุด
อันอะไรล่ะ
แกจะต้องไปโค่นหมู่บ้าน หมู่บ้านโลนี่ เอ็กซ์ หกหกหก หรือหมู่บ้าน แอล เอ็ม เอส นี่แหละ
เอางั้นจริงดิ ไม่เอาไม่อยากทำอ่ะ
เพื่อศักดิ์ศรีของหมู่บ้าน ดับเบิลยู เค เค
โอ้ย
ถ้าข้าชนะนะข้าจะได้ยึดครองเมือง แอล เอ็ม เอส
เออ ไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวเขาจะทำร้ายจิตใจผู้คนน่ะ
น้อยมันต้องเจอมันถึงจะยอมทำ
เอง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 
มันต้องเจอตีนมันถึงจะยอม
หัวหน้าครับ
อะไรล่ะ
เราเราจะต้องยึดเมือง แอล เอ็ม เอส ให้ได้เลย และเรา และเพื่อศักดิ์ศรีของเมือง ดับเบิลยู เค เค
ใช่แล้ว แต่พอมันปราบแล้วสู้ไม่ไหวสักพักเราแล้วมันสู้ไม่ไหวสักพักเราค่อยไปไปเจอให้หมูหมูให้ชาวเมืองโลนี่ เอ็กซ์ หกหกตกใจหรือหมวงเลย
โอ้แผนนี้เลิศจังเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะซัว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 
ซัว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 
สายแล้วรีบไปโรงเรียนดีกว่า มาละ ครูครับ อะไรเหรอเอ็กซ์ต้าทำไมเพื่อนถึงหายไปหมดเลยล่ะ อ๋อ เพราะว่าวันนี้โรงเรียนหยุดไงล่ะ เพราะว่ามีมีคน ที่มันคล้ายๆไอรอนแมนอ่ะ มาจากเมือง ดับเบิลยู เค เค มันจะมาทำลายล้างหมู่บ้าน แอล เอ็ม เอส มันจะยึดของให้ได้เลย คือว่านั้นต้องรักษาตัวให้อยู่บ้านก่อน แล้วพอสงบศึกมันก็จะกลับมาเรียนได้ อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้เอง งั้นเอ็กซ์ต้ากลับบ้านได้เลย ครับ เอ๊ะ เสียงอะไร โอ้หนีไม่ทันแล้ว เออใช่แหละ ไอ้ชาวหมา เอ็ม เอ็ม เอส โอ้หนีไม่ทันแล้ว จะฆ่าแกอยู่นี่แหละ มา พูดมาก็มา มาต่อสู้กันปังกระโดดแรงโน้มถ่วง พลังแรงโน้มถ่วงเลเวลหนึ่ง พลัง จงลอยจงลอยจงลอยเอ๊ะจะลอยกระจะลอยแล้วเนี่ยเอฟสะทอนเอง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  เฮ้ยกว่าจะชนะ
เสียงมันมาจากทางด้านหลัง หัวหน้าครับ เราไปกันเลยไหม
กัน
มาลบการโจมตีไอ้น้ำถ่วง อุกกาบาตลังย่าง มัดปืนเก็ตลิง
อักโอ้ยเจ็บ
ไงล่ะพลังของฉันน่ะ
มันเจ๋งมากเลย หัว ฮิฮิฮิ ทางลำแสงเลเซอร์
เอาไปที่บ้าน
เอาเร็ว อ้าวอ้าวเพื่อนหัวหน้าทำเราทำไม
เอ้านายก็นึกฉันก็นึกว่านายฉันก็นึกว่านายอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยนี่เอง เอ๊ะ เอ็กซ์หายไปได้ยังไงเนี่ย
ผมบอกเลยแผน fail
ไปแล้วซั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 ว
กว่าจะชนะไอ้จ้าโอเอ็กซ์ต้านายเก่งมากเลยมันยอมแพ้แล้ว ใช่นั่นแหละ ต่อจากนี้ขอซ้อมครูซะหน่อย เดี๋ยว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 
พลังแรงโน้มถ่วงเลเวลหนึ่งฮึบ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 จงลอย
เอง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  ดีใจมากเลยที่ได้อัดที่ได้อัดสักหน่อยฉลอง ฉลองการเอาชนะได้